วันที่ 3 นะคะของการเปิดให้ประชาชนได้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกค่ะที่อัญเชิญไปประดิษฐานชั่วคราวณวัดมหาธาตุวชิระมงคลจังหวัดกระบี่นะคะนับเป็นสถานที่แห่งที่ 4 ของประเทศไทยค่ะที่ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากประเทศอินเดียให้ชาวไทยได้มีโอกาสได้ร่วมสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลท่ามกลางพลังแห่งศรัทธาจากชาวพุทธที่เดินทางไปสักการะกันอย่างเนืองแน่นทีเดียวค่ะ ภาพรวมนะคะวันที่ 3 ของการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะไปประดิษฐานชั่วคราวที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่มีประชาชนจำนวนมากจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เดินทางเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ประชาชนบางส่วนนะคะเดินทางไปรอเข้าสักการะกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดืแล้วนะคะก็คือ
อ ม
5:00 นนั่นเองทำให้บริเวณถนนทางเข้าวัดระยะทางเนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรเต็มไปด้วยประชาชนค่ะตลอดทั้งสายเลยนะจากภาพที่เห็นค่ะ สิ่งที่สำคัญคือว่าอากาศก็ร้อนด้วยนะคะแต่ว่าทุกคนต่างตั้งใจที่จะได้มากราบสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุค่ะ
ค่ะ อืม
โดยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจพยาบาลอย่างที่เห็นนี่แหละเรารวมถึงจิตอาสาก็จะคอยอำนวยความสะดวกแนะนำการปฏิบัติตัวขั้นตอนการเข้าสักการะแก่ประชาชนที่เดินทางเข้ามามีการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็ยังมีโรงทานให้บริการกันตลอดทั้งวันด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการกางเต็นท์เพิ่มเติมเพื่อที่จะรองรับจำนวนประชาชนที่คาดว่าจะเดินทางไปเพิ่มมากขึ้นในวันนี้นั่นเองขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะมีประชาชนเดินทางเข้าสักการะเนี่ยรวมตั้งแต่วันแรกเลยนะคะกว่า 320,000 คน การเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่จะเปิดถึงวันพรุ่งนี้นะคะ 18 มีนาคมเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
อืม
7 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มนะคะจากนั้นจะอัญเชิญกลับไปประดิษฐานที่ประเทศอินเดียในวันที่ 19 มีนาคมค่ะ
ค่ะก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ
ค่ะ